คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเหตุการณ์นี้ต้องเตือนสำหรับใครที่มีความประสงค์มีความต้องการจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ อืม
ต้องดูช่องดูทางให้ดีครับเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอาจจะถูกหลอกได้นะครับเหตุการณ์นี้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีมีชายหนุ่มคนหนึ่งเปิดบริษัทขึ้นมา แล้วก็แอบอ้างว่าสามารถส่งคนไปทำงานที่ต่างประเทศได้นะครับไปทำงานด้านการเกษตรครับส่งไปที่เกาหลีใต้ส่งไปที่ออสเตรเลียส่งไปที่ญี่ปุ่นปรากฏว่าเขาอ้างบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาสมัครเพื่อไปทำงานเยอะนะครับต้องจ่ายเงินเสียค่าใช้จ่ายแต่ส่งไปไม่ได้เพราะว่าติดโควิดแต่ว่าสุดท้ายตำรวจสืบทราบครับว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีความสามารถที่จะส่งคนไปทำงานที่ต่างประเทศได้ครับ มีคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายรวมๆแล้วเนี่ยก็2,300,000 บาทนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถติดตามตัวได้ครับผู้ต้องหารายนี้คือนายสวัยหรือกันนภัทรอาจสมัยครับเป็นชาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดอุดรธานีครับในคดีฉ้อโกงประชาชนหลอกจัดหาส่งคนไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารราชการด้วยนะครับ โดยนายสยามสิริมงคลครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่ามีผู้เสียหายมาร้องเรียนครับว่ามีเพจ Facebook เพจหนึ่งเขาใช้ชื่อเพจว่าบริษัท GP Thailand Group จำกัด แล้วก็อ้างว่าบริษัทเขาเนี่ยนะครับสามารถจัดส่งคนไปทำงานที่ต่างประเทศได้ อยากจะไปที่ไหนออสเตรเลียไปได้ครับญี่ปุ่นไปได้เกาหลีใต้ไปได้เปิดทำการมาตั้งแต่ปี 2562 ทำให้มีผู้หลงเชื่อครับเสียเงินค่าสมัครจ่ายค่าสมัครจ่ายค่าธรรมเนียมกันไปเนี่ยนะครับคนละ 90,000 บาทรวมแล้ว 28 คนด้วยกันมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 2,355,000 บาทครับ พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีระบุว่าจากการสืบสวนเนี่ยนะครับพบว่าคนร้ายไปเปิดเพจ Facebook แล้วก็ใน Facebook เนี่ยนะครับเขาก็จะลงภาพบรรยากาศขณะที่กำลังพาคนไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบิน มีภาพถ่ายรวมหมู่ของบุคคลที่เขาอ้างบอกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ทางบริษัทเนี่ยพาไปทำงานที่ต่างประเทศกำลังจะเดินทางขึ้นเครื่อง
ค่ะ
แล้วก็มีภาพถ่ายการทำงานที่ต่างประเทศด้วยครับเอาภาพเหล่านี้มาลงใน Facebook เพื่อหลอกให้คนเชื่อครับ แล้วก็ยังไปเช่าอาคารสำนักงานที่ถนนอุดรดุษฎีใกล้ๆกับแยกรังสีนา มีการปลอมแปลงเอกสารราชการเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือทีนี้หลายคนอาจจะไม่ได้ดูในรายละเอียดมากนัก
ค่ะ
พอเห็นที่หน้า Facebook เห็นภาพเห็นบรรยากาศติดต่อสอบถามเข้าไป โอ้มีสำนักงานมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม ดูน่าเชื่อถือ
ก็หลงเชื่อครับ
ค่ะ
หลงเชื่อสมัครเข้าไปติดต่อเข้าไปเสียเงินค่าสมัครเนี่ยคนละ 90,000 บาทครับ แต่ทางบริษัทเนี้ยเขาก็อ้างบอกว่ายังไม่สามารถส่งไปทำงานที่ต่างประเทศได้นะที่สมัครมากันช่วงเนี้ยเพราะว่าติดสถานการณ์โควิดยังส่งไปไม่ได้แต่ทีนี้พอเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตำรวจไปตรวจสอบพบว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ติดโควิดครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีความสามารถที่จะส่งไปทำงานได้จริงๆครับ
อืม
เปิดขึ้นมาหลอกลวงล้วนๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายพอสืบทราบไปเนี่ยนะครับ เหมือนจะไหวตัวทันปิดเพจนี้ไป เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนและได้ยึดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมในฐานฟอกเงินด้วยนะครับ ทีนี้อยากให้ดูข้อมูลตรงนี้คุณผู้ชมครับ มิจฉาชีพรายนี้ที่ตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเนี่ยเส้นทางการเงินเขาเป็นอย่างไร จากการตรวจสอบเบื้องต้นครับผู้ต้องหารายนี้นำเงินที่หลอกเหยื่อมาสมัครคนละ 90,000 บาท 90,000 บาทเนี่ยนะครับ เอาไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจครับ
ค่ะ
เอาไปเปิดร้านอาหาร Yellow Black ในตลาดรถไฟถนนทองใหญ่นะครับเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ เอาไปขยายกิจการประกอบธุรกิจโรงน้ำดื่มในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีและอำเภอหนองหาน เอาเงินจากคนที่อยากไปทำงานต่างประเทศเนี่ยไปดำเนินการในธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
เอาไปขยายกิจการนะครับตำรวจเนี่ยตามไปอายัดทรัพย์ทั้งหมดครับมูลค่าราวๆ8,500,000 บาทแล้วก็ยังคงยืนยันครับว่าจะต้องทำการตรวจสอบตามพรบฟอกเงินว่ามีความผิดฐานฟอกเงินเพิ่มเติมด้วยหรือไม่นะครับ
โอ้โหนี่ให้ความหวังคนอื่นนะครับเพื่อเขาหวังว่าจะไปทำงานแล้วก็เก็บเงินกลับมาสู่ประเทศไทย
อืม ค่ะ
ครับ
กลับกลายเป็นว่าเสียเงินเสียทองไปถูกหลอก
อืม
แล้วไม่ได้ไปทำงานด้วยบางคนกู้หนี้ยืมสินมาเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อเอาให้ตัวเองเนี่ยสามารถเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศได้
อ่ะคุณผู้ชม
ดีครับถูกดำเนินการนะครับแล้วก็พรบฟอกเงินนี่เขาเรียกว่าตามยึดทรัพย์หมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม